สวัสดีค่ะ
เย้ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวแคมป์ของ Camping ครับ แล้วมีเต็นท์ด้วย
อันนี้เรามา Camping กันนะคะ มีปลา มีไก่ แล้วก็มีเตา
มีจาน แล้วก็มีส้อมช้อนมีดแล้วก็มีซอสด้วย
เย้ วันนี้เอาตีนเรามาทำกันเลยนะคะพี่เอาตีน
มาแคมป์ครับ
เรามา Camping Camping ของเรามีอะไรบ้างคะ
ข้างในมีตุ๊กตาเยอะมากเลยมี 2-3 ตัว
แล้วก็มีที่นอนใช่ไหมมี Camping ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไหนลองนอนให้ดูสิคะ เย้คนที่หนึ่ง พี่อลิน <laughs> ต้องแบ่งกันนอน <laughs> อ่ะคนที่สองโอเคค่ะแดนเซอร์ของเราจากว่าครับ
มีข้างหลังมีลูกหมีด้วย
จากว่า อ๋อ จะบอกว่าพันนี้คือไฟครับคือไฟร้อนร้อนร้อนทำไงร้อนทำไง อ่ะเรามาปิ้งกันนะครับเรามาปิ้งกันพอแล้วพอแล้วร้อนครับร้อนอ่ะปิ้งปิ้งแล้วก็ปิ้งปลาให้หน่อยเร็วเร็วเร็วปิ้งไก่พี่ลินปิ้งปลาไหมคะ เขาอยากเต้นอยากเต้น
อันนี้ปลาเผาปลาเผา สีฟ้า
ใช่ปลาเผานะ
มาเก็บ
ทำขา ทำขาดิจึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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  จึ๊ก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 เหรอ เย้ มานี่เรา เข้าใจสิ อ่ะเรามาช่วยกันสอด
ซอสพริกด้วย
แล้วนะครับ ได้ยังจับก็มา แต่อันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างกันใช่ไหมครับ
จะก็ออกทางนู้นออกทางนู้นออกตรงนี้ออกตรงนี้
เดี๋ยวเราจะเอาของก่อนนะครับ ในนี้มีปลา
แล้วก็มีไก่ด้วยครับมีไก่ด้วย
โอเคเรียบร้อยครับปิ้งครับ
อันนี้คือไก่ ไก่น่ากินมากเลยครับ
มันยังไม่ตายครับยังไม่ตายซัดเลยครับซัดเลย โอเคครับ
ปิ้งเลย
ซัดแล้วปิ้งเลยครับ เย้ มันยังไม่ตายครับมันกระเด้งครับซัดเลยครับ
ใช่เลยครับ
โอเคครับ ปิ้งเลยครับ
เดี๋ยวใส่ซอสอันนี้ด้วยครับ
ครับโอ้ยนี่เสร็จแล้วครับ นะครับ
จี้
เราจะปิ้งเอ้ยแคมปิ้งจะพังแล้วครับ
จบแล้ว
ลงมานี่ครับลงมา
ลูกค้ามาแล้วครับ
ลูกค้ามาแล้วครับสวัสดีครับอุ้ยเราอยู่แคมปิ้งเราก็ยังได้ลูกค้าเลย
ลูกค้ามาเดินป่า
เอาอะไรดีครับคุณลูกค้า
น้ำนะจบแล้ว
อ่ะครับครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อีกหนึ่งคนก็เป็นขาแดนอีกคนนึงก็เป็นขาวีนเอาเลยครับเต็มที่ครับไปครับ
ท้ายรถ
มาครับปิ้งปลาครับ
นี่ครับคือปลาทอดนะครับกำลังจะปิ้งเพิ่งได้มานะครับ ร้อนไหม
ไก่ด้วยครับ ร้อนครับ
นี่ไก่สดๆเลยครับอร่อยมากเลย
ใช่ครับ
โอ้ย จะกู้ไปทางนี้ทางนี้
รถแห่ครับรถแห่อันนี้รถแห่
รถแห่ลำโพงครับ
แต่ วันนี้เด็กติดเลยไม่ได้อยู่กันแบบว่า
เฮ้ย
family ขนาดนี้ นั่นนะครับนั่นแหละครับ
รถกระบะแบบมีลำโพง
โอเคครับ อย่าลืมติดตามนะครับ
อย่าลืมติดตามช่องไอแอมจากัว
I am Jaguar
เย้
อย่าลืม subscribe
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอมจากัวด้วยนะครับเย้
เฮ้ยรถกระบะเฉียวเลยอะ
เต้นเหรอขาจึ๊กจึ๊กดิขาจึ๊กจึ๊ก โอเคละ
อันนี้ถ่ายรูปอยู่
จากว่า
นี่แหละ